เอาละครับผมสวัสดีชมด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีเช่นเคยนะเดี๋ยวนี้เนี่ยมาดูก่อนเกมนะเมืองทองเราได้จอบไปเยือนทางด้านนครราชสีมา เอฟ ซี นะครับ นครราชสีมานะครับซึ่งจะเตะที่นครราชสีมานะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะติดตามกันในก่อนเกมนะครับ นอกจากครับเมืองทองเนี่ยสองแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ชนะหนึ่งอ่าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับก็ถือว่าโอ้โหน่าเป็นห่วงเลยนะสำหรับสถานการณ์นะครับแมตช์นี้ก็ไปด้วยความมั่นใจ ก็คือต้องต้องต้องชนะแล้วนะฮะเอาสามแต้มกลับมาฝากแฟนๆเมืองทองของเรานะครับ เดี๋ยวไปเริ่มฝั่งเมืองทองของเรากันเลยนะฮะที่ line up ที่ฝั่งผู้มาเยือนนะฮะผมเนี่ยจัดยังไงนะวันนี้ไปดูเลยครับสประตูเนี่ยผมว่าน่าจะใช้ทางด้านพีรพงษ์เรือนนินนะฮะพีรพงษ์เรือนนินครับเซนเตอร์เนี่ยลูคัสโลชากับเจสเปอร์นิวโฮมครับแบ็กซ้ายวัฒนากรสอดละครครับแบ็กขวาบุญทวีเทพวงศ์ฮะ โดยมีฟิลตัวรับเนี่ยเป็นวีระเทพนะฮะสี่ตัวรุกครับสดอมีสเยฟครับอาพิชาอุทราเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็เอลิกโจฮันน่าครับหน้าเป้าเป็นทางด้านอดิศักดิ์ไกรสอนนะฮะถามว่าทำไมใช้อดิศักดิ์นะแมตช์ที่แล้วยิงนะฮะเราก็น่าจะมีความมั่นใจอยู่นะครับ ก็น่าใช้อดิศักดิ์ไกรสอนลงตัวจริงไปก่อนนะฮะในวันนี้แล้วก็จะพักเจสเปอร์อาร์ จะพักทางด้านเฮนรี่อานิเยนะฮะผมคาดการณ์ว่าอย่างนี้นะฮะ ฝั่งทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยนะฮะ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเดิมๆนะแล้วก็มีเด็กเก่าอย่างโอลิเวอร์แกรนเบิร์กด้วยนะฮะ ก็อยู่ทางด้านนครราชสีมานะครับ ผมคาดการณ์เลยนะฮะว่าทางด้านมาริโอเนี่ยน่าจะให้เล่นสไตล์เดิมก็คือแก้ press ฮะพยายามแก้ press ให้มากที่สุดนะฮะก็ต้องรอดูกันนะว่าสถานการณ์ ต้องชนะแล้วอะฮะส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะชนะได้แต่ว่าเป็นเกมนอกบ้านด้วยนะเพราะว่าเราแข่งสองแมตช์เนี่ยนอกบ้านแพ้ในบ้านเสมอนะ <laughs> น่าเป็นห่วงมากนะสำหรับฟอร์มตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ทางด้านเมืองทองเราเนี่ยก็รั้งอันดับที่สิบนะอยู่อันดับที่สิบนะผมมีหนึ่งคะแนนนะฮะห่างจากโซนตกชั้นนั้นหนึ่งแต้มนะห่างจากอันดับหนึ่งอย่างแบงคอกเนี่ย แปดแต้มเลยนะครับแบงคอกนี่ชนะรวดเลยนะครับสามแมตช์นะครับ แต่เรายังไม่ได้แข่งแมตช์ที่สามไงเราแข่งแค่สองนะครับเอาเป็นว่าเราติดตามกันเลยนะแข่งในวันอาทิตย์นะครับ น่าจะอ่าเดี๋ยวดูเวลาให้นะน่าจะหกโมงครึ่งนะครับ ใช่ผมจะแข่งในเวลาหกโมงครึ่งนะครับโอเคผมเจอใหม่ในคลิปหน้าครับกดไลค์แชร์ subscribe ผมเป็นกำลังใจให้เมืองทองเราด้วยนะแล้วก็กดไลค์กดติดตามช่อง Football Today อีกเช่นเดิมนะวันนี้เจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ